สวัสดีจ้า พ้อกับแม่ยอด มีส่ำใดกินส่ำนั้นละจ้า กินยามใดแซ่บยามนั้นจ้า มา มา มื้อนี้แม่ยอดมีเมนูมาเสนอหลายอย่างอยู่จ้า เอ้า ถือไว้ดีหน่อย มีกั้งแช่น้ำปลาจ้า แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แม่ยอดตำเอง ยกแฮงมาเลย มันสิคว่ำ ผักกับแกล้มหลายอย่างโพด มีแครอท มีแอนมะระ มีกระถิน มีใบแอนผักกาดหอมจ้า มะนาวไว้บีบใส่อันนี้ ไปกิน ไป จัดไปเลยอันนี้ กั้งเด้อจ้า แม่ยอดสิให้เบิ่ง เวลาแกะเป็นจังซี่จ้า เนี่ย แกะออกมาแล้วนะก็สิเป็นจังซี่จ้า เนี่ย เป็นตัวคุยลุยจังซี่นะ เนี่ย นางน่ากินอยู่ ระหว่างกั้งกับแม่ยอดนี่ ผู้ใดน่ากลัวกว่ากันจ้า พิจารณาเอาเด้อจ้า แม่ยอดสิกินกั้งจ้า ไอ้กัดไปเลยค่ะนี่ ตี๋น้อยกิน มื้อนี้แม่ยอดกับตี๋น้อยใส่เสื้อคู่เด้อจ้า <laughs> อ้าว จัดการกั้งก่อนหมู่ แซ่บ แซ่บจ้ะ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ เอาจะกินกับแม่ยอดมาเด้อจ้า เนื้อกั้ง แกะเอาตัวบักใหญ่เด้อ อันนี้หาหม่องตั้งบ่ได้เนาะ เดี๋ยวตี๋น้อยเอา วางไว้หม่องใดล่ะ วางไว้ข้างล่างเลย <laughs> หาหม่องตั้งบ่ได้ มันคับที่คับแคบโพด
มีกุ้งต้ม กุ้งปลอม
อ๋อ
กับหมูลวกนำ
หมูลวกจิ้มบ่จ้า จ้า จ้า กุ้งแช่น้ำปลาจ้า มันได้แม่ยอดพากินพุ้นนะ สองตัว สองตัว เอ้ย กระถิน กินได้แต่กระถิน มาละ กั้งแซ่บอ่ะ แม่ยอดดองเองเด้ แล้วก็เด็ดหัวนางออกเลยเด้อ ต้องจัดการนาง สุดยอดเลยว่ะ เอาน้ำมีหัวจังไหม
เผ็ดแห้งอยู่ดีน้ำจิ้ม
สุดจัดเลยบอก
อีกุ้งสองโตน้ำเผ็ดแล้ว
สุดยอดปฏิหน่อย
สุดยอดเลยล่ะ น้ำตาสิไหล
แซ่บอ่ะ
จิ้มน้อยๆก็พอเผ็ด
จิ้มต้องจิ้มได้ ดองไว้เมื่อวานเนี่ย กระเทียม กันหอม ไม่ โต๊ะแคบโพด มันหม่องตั้งแนวกิน แม่ยอดกินตัวส่ำนี้ละกุ้ง บ่กล้ากินตัวใหญ่ปานใด อันเด็ดหัวนางออกเด้อ นางก็สิมีเนื้อจั่งซี้ล่ะ มาเด้อ ไปจากนั้นแม่ยอดเด้อ มาเด้อ อู้ แซ่บอีหลีมื้อนี้ กุ้งแช่น้ำปลากับกั้งแช่น้ำปลา กินกับกระถินคือเข้ากันล่ะหึ เขือเทศจ้ะ แซ่บบ่ตีน้อย
เผ็ด
อ๋อ แซ่บแต่เผ็ด ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่ลงโตเด้ เนี่ยมื้อนี้
บ่ไหว น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดแฮง กินน้ำจิ้มสุกี้ดีกว่า
เด็ดหัวนางออก นี่ยังบ่แกะอันนี้ กูไม่สิแกะให้เบิ่ง ถ้าผู้รู้จักจังหวะแกะก็แกะบ่ยากดอกจ้านะ แกะง่ายๆ นะ ก็ลอกหนังออก เห็นบ่ ระวังเลย ถ้าเกิดว่าแกะมันสิทิ่มมือเอา แกะแม่ยอดถนัด <laughs> ถนัดเรื่องแกะ เห็นไหม แล้วก็เด็ดหัวนางออกค่ะนี่ อึ๊บนะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง โลบ่แพง โลตึกๆ หนึ่ง เป็นหน้ามัน โลบ่กี่บาทเอง โอ้ แซ่บอีหลีว่ากั้งดอง สุดยอดเลยว่ะ บ่แพ้กับกุ้งเลยอะ ไม่มีใครแพ้ใครเลยทีเนี้ย มันอยากแกะเบิ่งอีกแล้ว แกะบ่ยากเด้อพี่น้อง ลูกหลานเด้นะ แกะง่ายๆ หนึ่ง แต่ระวังผู้แกะบ่เป็น ผู้บ่เคยแกะก็อย่ามันทิ่มมือเด้อ ให้ระวังเอา เพราะเปลือกนางแข็ง กินบ่ตีน้อย เอาบ่ บ่เอา ตีน้อยแล้วย่าน เอา ยังไม่ยอดจัดการเอง ของมักไม่ยอด น้ำจิ้มมันนี่สะใจมากเลย ไม่ได้ยอดใส่ส้อม ใส่ไม้ตะเกียบบ่ถนัด มือนี่สุดยอดถนัดเลยปะ เอาไหม <laughs> ย่านบ่ เป็นหัวหน้าออก
เผ็ด
เผ็ด กินสุกี้ไป ดองไว้คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง ถ้าไผบ่กินดิบก็ต้มได้ ถ้าต้มแล้วมันจะบ่ค่อยมีเนื้อกั้งครับ มันบ่คือกุ้ง เนื้อจะนั่งสิหน่อย แซ่บอ่ะ เบิ่งน้ำจิ้มแต่มากินแต่แกงบ่ได้ มันเหี่ยนะ เต็มถ้วยหนึ่ง แซ่บสุดยอดเลยป่ะ กระเทียม กั้งคือกัน มียอดหัวมันขาด
กุ้งต้ม กุ้งต้ม
กุ้ง ตีน้อยเขาถนัดกินกุ้งต้ม เขาบ่ถนัดกินดิบปานใด เขายังเด็กน้อยอยู่ โอ้ แม่ยอดกับเด็กคือกันมา ยอดแซ่บๆ เจ็ดรสจ้ะ
หมูลวกจ้า
ลวกจิ้ม มันบ่มีวาง สถานที่มันคับแคบ ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เว้ย ยกขึ้นมากินเท่าละอัน บ่ได้บอกนะ กั้งมีจักโตเนาะ กั้งมี 10 โต ลืมบอก เปล่าหลาย แม่ยอดกี่ตัวซ้ำนี่ละกุ้งใส่น้ำปลา ตัวใหญ่กว่านี้บ่ได้ กินยามใดแซ่บยามนั้น มะเขือเทศ ตัดข้าว ตัดเลือด เผ็ดบ่
ไปต่อบ่ได้เผ็ด นั่งเบิ่งซื่อๆได้บ่
<laughs> เป็นแห้งบ่
แห้งสองโตเลยบ่
อืม
ที่โตก็ได้บ่
เลยบ่เต็มปาก
สองโตสุดท้ายพี่น้อง
หมดแล้ว เอาละเนาะ ซ้ำนี่เนาะ แม่ยอดกินกุ้งแช่น้ำปลา กั้งแช่น้ำปลา ตีน้อยกินกุ้งลวก หมู จิ้มลวก เอา กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ยอดเด้อ ขอบคุณหลายๆคนที่ติดตามแม่ยอด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า